ขึ้นเองบ่ยาย
เออ
มันขึ้นเอง
โอ
อัน้นี้อะคอยเบิ่งไง
ฮะคือเบิ่ง
จนจนว่าเบิ่งลำไปลำป้าว่ะ
มันค่อยขึ้นค่อยขึ้นจังซี่บ่ มันค่อยขึ้นบ่
เออ
ตัวไหนนะยาย
นี่
ยายเพิ่นว่าเลขมันขึ้นอีหยังดอกผมก็บ่ฮู้ดิ
ยายว่าหยัง
สาธุ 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 สาธุนะครับ โอ้ยถวายอันมีตัวเลขนี่เด้อเอาไปกิน ครับไขมีกล้วยตัวเลขเห็นอยู่นะชัดเจนอยู่บนหนึ่งนี่ อืมใส่ยายให้เบิ่งให้เบิ่งแหน่หน่อยหนึ่งคือมันมี
นี่เปิดเล็กน้อยแม่นอันติจ้า อันดีจ้า
ฮะบ่เห็นบ่เห็นฮะไผยายบ่เห็น ตาบ่ดีละพรละพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
หยังยายหยังยายพระเพิ่นสวดอยู่พู้นมันขึ้นเลยบ่ไผเลขหยัง อืมยายเห็นเลขแล้วยายว่า
สัตว์บ่เนี่ย
ชัดชัดเออ
เนี่ย สัตว์คักเนี่ย
ชัดเลยเนาะ
เอาเบิ่งเอาเลขหยังเนี่ย
เอ้าของไผสิชัดกว่าหมู่เอ้า
เนี่ยสัตว์
เดี๋ยวสวดแล้วก่อนสิเบิ่งเลข สวดแล้วก่อนเออสวดแล้วก่อนจะดูเลขครับ
หมูแรงเออหมูแรงเลยเนี่ย
บ่เจ็ดสามชัดแห้งเนาะ
อืม
เจ็ดสามเจ็ดสามยายไผของตัวใดสัตว์เอาของไผสิสัตว์เอาเอาเอาลุ่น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 
สัตว์คัก เอาเอา
ดูดูเจ็ดสามชัดแห้ง
ฮะ
โอ้คือชัดแท้
เจ็ด
เฮ้
ห้า
โอ้
ชัดได้เนี่ย
เอ้า
คนเขียนไว้อ่ะ
เอาเอายายหันไปให้เขาดูกล้องหน่อย
คือโอ้
หันหันหันอันนั้น
ไม่
ตัวใด
เจ็ดเจ็ด
ยายใดใดเอามาเนี่ยอยู่กับยายใดนี่
ห้า เอ อเจ็ดเจ็ดห้าตังเลย
เจ็ดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ขึ้นเองบ่ยาย
เออ
มันขึ้นเอง
โอ
อัน้นี้อะคอยเบิ่งหน่อย
ฮะคือเบิ่ง
จนจนว่าเบิ่งลำไปลำป้าบ่
มันค่อยขึ้นค่อยขึ้นจังซี่บ่ มันค่อยขึ้นบ่
เออ
อุ้ย
นี่
ยายเพิ่นว่าหยัง
ยายเพิ่นว่าเลขมันขึ้นอีหยังดอกผมก็บ่ฮู้ดิ
ว่าหยัง ยายว่าหยังยาย
เอายายเบาดังๆนะเห็นตัวไหนนั่น
ยายยายยายว่าหยังยายยายยาย
เห็นตัวใดเห็นตัวไหน
ยายเห็นตัวไหน
ตอนนี้เด้อสามเจ็ดห้า
ครับ
ตัวไหน
อีกอีกเทื่อนึงยาย
พอแล้ว
ผมบ่ได้ยิน หูบ่ดี
ว่าถ้าไม่ร่วงว่าถ้าไม่ร่วง
ไปเชียงโชคเอาเด้อพี่ลูกน้องเอ้อเจ็ดห้าตอนนี้สาม
หวานหวาน
เอาทางว่ะ
นี่สามเจ็ดห้านี่
เออสามเจ็ดห้า
อ่า เอาไปเสี่ยงโชคเด้อค่ะ
สาธุกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วยแต่ก็เป็นเรื่องใหญ่ได้ครับผม
กล้วยเรียกกล้วยเรียกกล้วย เอ๊ะมันขึ้น มันขึ้นเองยายว่ามันขึ้นเองนะมันขึ้นแบบไหนยายผมยังไม่รู้ผมอยากฟัง
มันขึ้นเอง
ฮะ
แป๊บหนึ่งเด้อถ่ายรูปก่อน
แนม
อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ภาพนิ่งภาพนิ่งเดี๋ยว
เออ
แนมไปแนมมาให้มัน
จะส่ง ให้คุณ
อืม
ขึ้น
แม่เขา
มาให้มันขึ้นขึ้นมา เดี๋ยวก็แย่งเบิ้งตอนนั้นตอนนั้นมันบ่ขึ้น
อืม อืม
ตอนนี้จังได้เล็กงามขึ้น
มันขึ้นเอง
ตัวไหนนะมันเก็บผมมาบ่ท่าน
อืม อืม
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ